สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีแม่กา
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ยครับผม ครับ
ดีแม่กาย
บัดนี้สิมาตามต่อแนวทางแมันบ่
แม่นแล้ว
พิเศษแม่แม่กระซิบกระซิบ
กระซิบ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 แบบไหนล่ะคะ
พิเศษบ่แม่ ฮะ
อืม
จุจุเออ
บ่เด
อุ้ย
้
เฮ็ดแบบใดก็แม่กระซิบ
เอาใหม่เอาใหม่แม่เอาใหม่
ขอถ่ายรูปกระซิบแหน่
จุจุได้แม่จุจุ
กระซิบกระซิบ
จุแหน่ โอ้ แม่ว่าให้จุจั่งซี้
โอ
เงียบเงียบเงียบ
ถ่าย้ไว้เด้อเงียบ
เงียบเงียบ
อย่าปาก
อย่าปาก
ๆอืม
อย่าปากแห้ง
โอ้ยคักๆ
มันสิได้ยินแถวนี้สิได้ยินจะปาก
คักๆ
อืม
ปิดไว้
เออ
ปิดไว้ ให้พิเศษหางเดียวคนล้นบ่มื้อนี้
ให้พิเศษหางเดียวงวดนี้น่ะ เข้าแน่นอน
โอ
เรามาบอกแล้วเมื่อคืนเนี่ย
้
พอ
เอาเงินมาให้แม่สาม
ฮะสามยัง
เอาเงินมาให้แม่ยี่สิบยี่สิบเก้าบาท
เมื่อคืน
เอามาเฮ็ดหยังยี่สิบเก้าบาทเสียมาให้แม่ไปซื้อขนม
เออ
ฝันใหม่แม่นบ่นี่
ว่าซั่น แม่นฝันเรามาย้ำให้แล้วเด้นี่เนาะนี่เรามาย้ำให้แล้วเด้
แม่น
อืม
เอาว่าเอาเถาเงินว่าซั่นเงินหยังล่ะพ่อใหญ่เงินหยังก็เอาโลดอ่า
อืม
เอาไปโลดเอาไปซื้อขนมเด้อซั่นยี่สิบเก้าบาทว่าซั่นเอามามาเลยกำเอากำเอาน้ำเหล้าน่ะมาวางใส่เอิกไว้
เออ
มื้อนี้วันโกน
มื้อนี้วันโกนมื้ออื่นวันพระมื้อแลงเราสิมาใหม่เด้
วันพระนี่แรงเลยแม่นบ่
เมื่อคืนเราก็มาอยู่เด้เมื่อคืนเราก็มาย้ำตัวนี้ให้เด้
อื
อื
มื้ออื่น
ม
ม
นี่วันพระใหญ่บ่
ครับ
จ้ะ
พระใหญ่หรือพระน้อย
พระน้อย
พระน้อย
พระน้อยบ่
อืม
มื้ออื่นพระน้อย
จ้ะอัน
เรามา หลังจากเราหาบกล้วยมาให้แล้ว
อัน FC โทรเข้ามาเมื่อคืนเพิ่นว่า บอกแม่กายแหน่ว่าซั้นเขาหาบกล้วยมาให้แสดงมาให้นี่แสดงว่าเลขมันอยู่แล้ว
แม่น
อย่าเปลี่ยนตัวเพิ่นว่าจั่งซี้
บ่เปลี่ยน แม่นหาบกล้วยก็ว่าแม่ก็ว่าบ่เปลี่ยนคือกัน
อืม ก็โทรมาเลยว่า
อืม
สิบอกเลาดอกเลยว่า
ก็ถือว่าซั่นเรามาย้ำให้แล้วว่าบ่บ่บ่เปลี่ยน แต่ตัวเราก็ยังมา
อืม
แต่มื้อมื้ออื่นเราสิมาอีกวันพระ
อืม อืม
เรามาอีกเมื่อคืนเราก็มา
มาอีกอืม
เมื่อคืนเรามาย้ำให้แล้ว
ไปย้ำเป็นตัวเลยบ่แม่
ค่ะ
เรามาย้ำให้เป็นตัวเลขนะ
อืม
เราว่าให้ย้ำโตที่ปล่อยไปแล้ว เขาว่าเขาแน่นอนเราว่าปังอีกแน่นอน
เลาบอกเลยบ่ เลาสิให้จนฮอดไสเกาะ
แม่นเราสิให้รวยอีกคือเก่าเราว่าให้ปังอีกคือเก่าคืองวดผ่านมา
อื
เออ
ม
เราว่า เรามาบอกเมื่อคืน
โอ้
เพิ่นมาบอก
สิบ่ให้หลุดให้หลุยเลยว่าซั้นเถาะ
แม่น พ่อแสง
สองเก้านี่บ่แม่
อืม
แม่นพ่อใหญ่เรามาบอกเมื่อคืนพ่อใหญ่แสงเรามาบอกเมื่อคืน
ค่ะ เพิ่นให้เรามาจักงวดแล้วรึแม่
มันมันฮอดที่เท่าใดมันฮอดที่ห้าบ่แม่นบ่
อ
ครับห้างวด
งวดนี้งวดืที่ห้าดิ
ม
ครับ
แม่น
สามตัว
แม่น
ห้างวด
สามตัวสามงวด แล้วก็สองตัวสองงวด
เออเออ นั่นล่ะ
ครับ ที่เรามาทำเนาะ
แม่น
ค่ะ
เลาว่าเลาสิให้อีกให้ปังอีกแน่นอนงวดนี้เลาว่าให้ดังอีกแน่นอน
โอ้ให้ดังอีกแน่นอน
แม่นความเว้าของเลาเมื่อคืนนี้เดะนี่
ครับ
เขาเลยบอกว่าเจ้าอย่ามาตั๋ว
เออ
ซั้นดอกบ่ได้มาตั๋วแม่นอีหลีอันข้อยคันข้อยสิมาตั๋วเจ้าข้อยสิมาขออยู่นำเจ้าเฮ็ดหยัง
พาด
เลาว่า มันแม่นความเลาเดะเห็นบ่เลาหาบกล้วยมาให้
ครับ
เลาขนกล้วยมาให้เต็มคันรถมาไว้นี่หม้ออีกเต็มคันรถเอ้าเลาหอบมาเลาย้านเลาบ่ได้มาอยู่เลาฟ้าวขนของมา
กี่คืนแม่เพื่อนมาเข้าฝันนี่กี่คืนแล้วนี่
นี่ล่ะคืนที่สาม
สามคืนซ้อนเลยบ่แม่
ที่เลาเข้ามาแม่นเลาก็อยากให้ได้เดะเลาว่าจั่งค่อยมาหา
พาด โอ้
แม่นบ่คันเลาบ่อยากให้ได้เลาบ่มาหาเราดู๋เดะ
ครับ
เลามันใบปลิวใบปลิวแล้วเนาะใบปลิว
อ๋อ
อืม
แม่นค่ะ คือถ้ามันสิถูกเลาสิย้ำดู๋
แม่น
สองตัวใช่ไหม
เลาว่าฮอดมื้อนั้นฮอดมื้อเลาสิไปดอกเลาว่า
อืม
เลาสิไปหม้องเก่าเลาพู้นล่ะ
ครับ
หม้องใดหม้องเก่าหม้องข้อยเคยไปพู้นล่ะเลาว่า
ไปไสแล้วแม่
อืม
กองสลาก
อยู่ไส ฮะ
หม้องเก่าไปกองสลากหม้องเก่า
โอ้
โอ
เลามาบอกแล้ว
้ จะไปกองสลากอีกแล้ว
รับรองว่าได้แท้
ไปไสเกาะ
ฟันธงมาเลยร้อยเปอร์โอ้ล้านเปอร์เซ็นต์เลาว่า
โอ้
โอ
เลาบอกแม่ว่าล้านเปอร์เซ็นต์เข้าอีกแน่นอนเราปังอีกแน่นอนเลาว่ารวยอีกแน่นอน
้
โอ้
ฟันธงผี
เราดีใจเดะเราสิได้หมอลำเดะเราดีใจเดะจ้างหมอลำให้เลาเด้ได้แล้วเดะ
ครับผม
ผีพ่อใหญ่จะไปไหนนะแม่
เลาสิไปเบิ่งหมอลำ
โอ
อ๋อแล้วก็
เลาสิแม่บ้านนำเลาสิไปเบิ่งหมอลำ
้
เลาฟันธงจักเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์ฮอดนี้ก็คือเก่าเข้าปังอีกคือเก่าดังโป้งอีกคือเก่าเลย
โอ
โอ้้ ฟังคัก
คันผู้ใดว่าบ่เชื่อก็บ่ต้องซื้อ
เออ
แม่นบ่
เพิ่นว่าเพิ่นไปกองสลากแล้วบ่ครับนี่
บ่ทันได้ไป
เออ
พู้นล่ะใกล้ใกล้มื้อเลาสิไปท่าเราอยู่พู้นเลาเว้าน่ะเลาเลาเว้าเมื่อคืนน่ะ
เพิ่นจะไปถ่ายอยู่ไส
เลาสิไปท่าอยู่พู้นล่ะหม้องเลาเคยไปพู้นล่ะหม้องเลาเคยเอาออกมาพู้นล่ะหม้องเลาเหยียบไว้ให้เราพู้นล่ะ
โอ
โอ้กองสลากพู้นแหล้วเนาะ
แม่
้
แม่
นหม้องเลาเคยไปเลามีของดีเลาเข้าได้เพิ่น
เลาคือเข้าได้หนิ
เลามีของดีตั่ว
อืม มีผีมีฮอดของดีบัดทีนี้
อีนางหนึ่งมันมาว่างหั้น
ครับ
มาจากบ้านใดมันว่าเข้าไปเข้าอันนั้นมันเข้าจิตเสียงมันมันว่า
อืม
เสียงคือแม่นี่ล่ะ
อ้อ
อยู่ในเสียงมันว่า
อืม
บอกให้หนูไปซื้อเลขว่าซั้นคือจั่งงวดว่างหั้นบอกให้หนูไปซื้อเลข อั่น อั่นสามหกหกสามว่างหั้นล่ะว่าซั้น
ครับ
มันว่าเสียงแม่เบิดศูนย์สามศูนย์ศูนย์ศูนย์สองเก้านี่ก็เสียงแม่เบิดมันว่า เข้าไปอยู่นำหนูว่าซั้นมันว่า ปกติมันสิบ่นั่นเดะไม่คิดว่าจั่งใดจั่งค่อยมาหาฮอดบ้านเรา
อืม
แม่นว่าปกติมันสิบ่เว้านำคน
อื
มันขี่รถมาเลยไปหัวก็ไปว่าหั้นไปแล้วก็แม่นเจ้ามา
ม
เอ้าคือสร้างบ่พ้อ
ครับ
อืม
กันแท้เนาะเสียดายเนาะ
มามันเว้าให้ฟังคักอีหลีเพิ่นว่าโอ๊ยแม่ขนชิงหลาลุกว่าซั่นเสียงไปเอิ้นหลาคือเสียงแม่เลย
โอ
เอิ้นตัวไหนแม่
้
เสียงไปบอกมันว่าให้ซื้อเลข029
อืม
029มาแล้วเด้อออกแล้วเด้อได้แล้วเด้อว่าจั่งซี้ว่านะ
โอ้
โอ้
มันว่า
อืม
เอ้าแม่คือสิได้ไปหาเจ้าได้ว่าซั่น
อืม
โอ๊ยหนูคิดเห็นหน้าแม่หนูเลยมาก็มาพ้อแม่อีหลีมันว่าหนูไปฟังเสียงตอนที่ไปเอิ้นหาหนูน่ะเสียงก็เสียงแม่
อืม
เลาว่าเสียงแม่เบิดความเว้าก็แม่นคือกันเบิดเลาว่า
ครับครับ
แล้วออกไปว่างั้นไปแล้วก็แม่นหมู่เจ้ามาเนี่ย มาสามคนผู้เฒ่าสองสามคนมันผู้หนึ่งคนหนุ่มผู้หนึ่ง
อืม
มาแล้วเลาก็เพิ่นก็ไปเพิ่นซื้อแนวมาฝากพร้อม
อื
เพิ่นซื้อเป็นขนมคือเด็กน้อยนี่ล่ะก็ยังขนมเด็กน้อยกินนี่ล่ะขนมเป็นห่ออยู่ดอกก๊อบแก๊บมากับหมากอันองุ่น
ม อืม
เพื่อนบอกว่าแม่เนี่ยไปตามเข้าฝัน
แม่นเพิ่นว่าแม่ไปหาเพิ่น
ไปบอกเลข
แม่น
ตัวไหนแม่ บอกเขาน่ะ
ว่า029เด้อพะนะ
029
อืม
เลยมาบัดนี้ก็จักสิซื้อได้บ่ได้ว่าซั้นเพิ่นเว้าเว้าแล้วมันก็เมีย
โอ้ โอ้เป็นตัวเลยเนาะแม่เนาะ
แม่น
อืม
จั่งใดจั่งไปเข้าฝันไกลแท้
คือแม่นหนู คือแม่นหนูสิมาได้โชคนำแม่ก็บ่จักว่าซั้นมันว่า
มาแต่ทางใดล่ะแม่มาไกลบ่
มาแต่บ้านนั่นอำเภออิหยังพู้นล่ะ
แม่ไปเอิ้นบอกสามตัวเลยบ่
แม่นมันว่ามันไปเอิ้น
อืม
ไปว่าแม่ไปเอิ้นเอ้า
ล่าสุดเลยนี่
วิญญาณแม่คือสิไปไวแท้แม่คือบ่ทันได้กินอิหยัง
อืมบ่แม่นดอกอั่น
บ่แม่นว่าวิญญาณเดะ
แสดงว่าเคย
เลาว่าเลาแบบว่าเขาเจ้าเล่นเขาเจ้าหมอเขาเจ้าเป็นหมอดูนะ
อั่น ผูกพันกันเลยไปบอกกัน อื
หมอดูหมอทรงหมอหยังจั่งซี้
มเพิ่นมีเซนส์ติ
เลาว่าเลาเว้าให้ฟังเลาเว้าอยู่นี่เว้าแล้วหั้นเลาก็ไปไปก็แม่นมาช้ามาโดอันแรกก็แม่นเจอกับเขา
ไวกว่านี้ ถ้ามาไวกว่านี้แม่นเราพ้อกันเนาะ
แต่ว่าเราก็
แม่นเพิ่นมาเร็ว
ถือว่าโชคดีมาได้ช็อตเด็ดอยู่
แม่น
ครับ
อืม
แค้นแค้น
เขาไปเมื่อกี้ เขาฝันจั่งใดก็ย้ำอีกแหน่แม่
เขาอั่นเขาบ่แม่นเขาฝันเขาไปลงทรงเขาเขาเป็นหมอดูนะ
โอ
ครับ
เลาว่าคือจั่งคือจั่งเสียงแม่นี่ล่ะว่าซั้น
้ อืม
ไปเว้าใส่หูเลาว่าอั่นเลขอั่นออกแล้วเด้ออั่น029เด้อออกแล้วเด้อว่าจั่งซี้ล่ะพะนะ
โอ
มัน้ว่ามันเลยฟ้าวเมียมันสิฟ้าวไปซื้อเลขปกติมันสิบ่มาเดะว่านี่มันว่าคือจั่งแม่ไปเอิ้นเอาหลามานี่มันว่า
อื
คือแม่นบุญสิมีต่อกันมันสิได้นำกันอีกบ่งวดนี้ว่าซั้นดอก
ม
แม่นอยู่
ว่า
ค่ะบัดนี้เมื่อคืนแม่ก็ฝันอีก
ครับแม่
แม่นเมื่อคืนแม่ก็ฝันว่าเลาเอาเงินมาให้ไปซื้อขนมกินยี่สิบยี่สิบเก้าบาท
ยี่สิบเก้าบาท
แม่นเลาเอาไปให้เลาเอามาให้มันเลยเอามือไปกำเอามาสิให้ก็ให้กำแล้วก็เลยมาวางใส่เอิกไว้
อืม
เงินนั่นใส่แล้วก็เลามาไปแล้วก็แสดงว่าเลามาย้ำเดะ
แล้วย้ำบ่นี่
แม่นบ่ เลามาย้ำเดะ
เม็ดเดียวหางเดียวมั่นใจตัวใดก็แม่
มันจะขึ้นมั่นใจก็มั่นใจแล้วน่ะ029ตัวเดียวน่ะบ่มั่นใจตัวอื่นล้านเปอร์เซ็นต์เลยเข้าแน่นอนกอดคอกันมาล้อมอ้อม เรื่องเลขน่ะ
อืมยกเบิ่งจักบาทนี่บ่ตัวนี้บ่
เออกอดคอกันมาล้อมๆเลยเลขพ่อใหญ่
ตัวกอดคอกันมาเนี่ย
น่ะกอดคอกันมาใช่ล่ะเออแม่นบ่เออแม่นเนี่ย
อืมเออตัวเดียวพ่อใหญ่มาย้ำอะ
สองเก้า
แม่นนี่พ่อใหญ่พยายามให้เมื่อคืนนี่เราว่ากอดคอกันมาเลย
โอ้กอดคอกันมาเลยบ่แม่
แม่น
ถ้าสามตัวคือศูนย์สองเก้า
แม่น
อันนี้เอาสองตัวเนี่ย
อันนี้แม่เน้นให้สองตัวเด้อนี่
เพิ่นเน้นให้
อืม
ตัวเน้นเลยแม่นบ่แม่
พ่อใหญ่เน้นให้หางเดียว
แม่นอันนี้ตัวเน้นเด้อนี่
โอ้
พ้นล้น
หางเดียวแม่นคันผู้ใดซื้อได้ก็ได้แต่ผู้ใดซื้อบ่ได้ก็จักสิว่าจั่งใดผู้
เน้น
อืม
ใดก็ว่าแต่ล้นผู้ใดก็ว่าแต่เต็ม หาซื้อบ่ได้จักหม้องลอตเตอรี่ไสก็บ่มีว่าซั้น
โอ
โอ้ อันนี้ตัวเน้นหรือ้ว่าชุดเน้นก็ได้เนาะแม่
แม่นชุดนี้ก็คือตัวนี้
อืม
ครับ ตัวเน้นเลยเนาะแม่เนาะ
แม่นตัวนี้คือตัวนี้ ตัวนี้
อืม
ครับ
ตัว
ตัวนี้